อาหารมาครบเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมดนี้เลย เดี๋ยวมาชิมกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าอันนี้อร่อยชัวร์แล้วก็ อยู่ไหนเอ่ย อันนี้ก็อร่อยชัวร์ไปเดี๋ยวกินกันเลยดีกว่า ข้าวต้มที่นี่เขาจะเป็นข้าวต้มเตาถ่านนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่เราไปกินที่ร้านอื่นนะจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ มันจะมีกลิ่นหอมๆของถ่านด้วยมีความเป็นแบบ เหมือนสมัยก่อนสมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ยในยุคที่ไม่ค่อยรีบเร่งเท่าไหร่นะมันก็จะมีอาหารที่แบบทำอย่างประณีตแล้วก็อร่อยอย่างเงี้ย หอมดี อันนี้ค่ะใบปอผัดที่บ้านหลายๆบ้านน่าจะรู้จักเคยกินกันอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่นี่เขาจะให้กระเทียมเจียวมาแบบเยอะมากแล้วก็กระเทียมเจียวกรอบๆนะส่วนตอนที่เขาผัดมาเนี่ยรสชาติแบบกำลังดี ใบปอไม่เหนียวด้วยแหละ อันนี้ใช้โป๊ผัดไข่ค่ะเมนูธรรมดาเหมือนกันแต่ว่า ไงได้ยินเสียงเมื่อกี้ป่ะ <laughs> อร่อยเลยล่ะ อันนี้ค่ะยังไม่ทันได้กินเลยจะหมดแล้วเนี่ยดีนะที่ฉกมาทัน นี่เขาจะเป็นชิ้นหมูแบบนี้นะวาย นี่จะมาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะสไลด์เรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่เด็ดของเขาก็คือน้ำจิ้มอันนี้ค่ะจะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะ พี่เขาบอกว่าเมนูนี้เนี่ยน่าลองก็เลยแบบลองดูแล้วกันเพราะปกติไม่เคยจะสั่งเลยอะ เนื้อหมูเขาจะนุ่มๆนะแล้วก็ตอนน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเนี่ยมันจะมีความหอมเต้าเจี้ยวแล้วก็มีความเผ็ดๆนิดนึงเข้ากันดีมากอ่ะ เดี๋ยวชิ้นสุดท้ายละ เร็วไหม เมนูหน่อไม้ค่ะ อันนี้ถ้าใครกินข้าวต้มบ่อยๆก็คุ้นเคยเนาะหรือว่าแบบเวลาไปกินบ้านอาม่าหรือว่าอะไรเงี้ยเขาจะชอบทำกัน ความเค็มนี้คิดว่ากำลังดีเลยนะถ้าใครอยากกินแต่ว่าไม่สะดวกมาอย่างที่นี่เขาก็มี Delivery ด้วยนะ เมนูเป็ดพะโล้ค่ะอันนี้เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยจริงๆมากี่ครั้งก็ต้องกินนะ ความหอมความเค็มของพะโล้นี่คือกำลังดีอ่ะแล้วเป็ดมันไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะ ดีมากๆหมูผัดน้ำเลียบค่ะกระเทียมเจียวมาอีกแล้ว <laughs> ชอบกระเทียมเจียวอ่ะอร่อยดีเดี๋ยวขอชิมกันนะ ดีมากเลยอ่ะแล้วกระเทียมเจียวกรอบๆด้วย เค็มแบบประมาณ feel หนำเลียบกำลังดีแล้วก็หมูสับก็ดี ซี่โครงหมูกุนเชียงค่ะดูน่ากินมากอ่ะ แต่ว่าซี่โครงหมูน่าจะกินยากนะเดี๋ยวขอกินกุนเชียงก่อนแล้วกัน มาเมนูนี้ เรายังไม่เคยสั่งเลยตั้งแต่กินร้านนี้มาค่ะ ข้างในเขาน่าจะเป็นแตงนะ แล้วก็มีหมูสับ หมูนี่มาเป็นก้อนแบบแน่นมากๆอ่ะ ส่วนซุปเปอร์ค่ะ โอ้ คือเข้มข้นมากๆอ่ะ จะบอกว่าเนื้อไก่เขาตุ๋นมาแบบต้มมาจนมันเปื่อยมากอ่ะ ตอนตักกระดูกนี่เขาก็แยกชิ้นมาให้เรียบร้อยแล้วอ่ะดีดี เมนูของหวานเด็ดของที่นี่ค่ะแปะก๊วยนมสด คือถ้ามาแล้วเนี่ยไม่อยากให้พลาดนะต้นนมสดเขาจะเป็นนมแบบหอมๆนะ แล้วก็ความหวานเนี่ยเขาหวานน้อยหวานแบบไม่มากเลย แล้วก็แปะก๊วยต้มมาจนมันนุ่มมีความหนึบแต่ว่านุ่มอยู่ เพราะฉะนั้นกินรวมกันแล้วมันจะดีมาก ของหวานมาแล้วค่ะ วันนี้สั่งไอติมมานะ ก็ของป้าจะเป็นไอติมอะไรอะ
เป็นเยลลี่
ไอติมเยลลี่น่าจะเป็นไอติมกะทินะ ถ้าเราไม่ผิด ส่วนมิกกี้กับมาก็จะสั่งเป็นไอติมของเจลาเต้ค่ะ ก็จะมีอันเนี้ยของมิกกี้สั่งเป็นทีรามิสุมานะ แล้วก็จะมีชาเขียวคือสองรสเนี้ยอร่อยอร่อยมากที่ไปรีวิวที่ร้านมานะ แล้วก็ตอนนี้เขาจะมีแบบมีความเป็นเหล้านิดหน่อย แต่ชาเขียวอันเนี้ยคือเข้มข้นมากหวานน้อยแบบดีมากๆความรู้สึกแบบกินสมัยแบบโบราณปะ
ใช่ใช่
feel แบบ
อันนี้
โบราณเลย
โบราณเลย
ทีรามิสุค่ะ ที่นี่เขาจะใช้ไอติมของร้านเจลาเต้นะ อยู่ตรงเซ็นทรัลเวิลด์ร้านนี้มิกิเคยไปแล้วแล้วไอติมของเขาเป็น feel homemade อะแล้วอร่อยทุกรสเลย ที่นี่เขาเอามาขายทั้งหมด6รสนะ เราไม่ต้องไปไกลถึงที่นู่นอะกินที่นี่ก็ได้ อร่อยก็สรุปว่ามื้อนี้นะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะที่สั่งมาเขาจะได้ feel เป็นแบบ ในร้านนี่เขาก็จะเป็นเหมือนสไตล์แบบโบราณโบราณหน่อยนะร้านนี้อยู่มาแบบ40 กว่าปีแล้วแต่ตอนนี้เขาเพิ่งย้ายมาที่เดอะเซนแล้วก็อาหารเนี่ยถ้าใครอยากได้ feel แบบประมาณข้าวต้ม แล้วก็รสชาติแบบสมัยดั้งเดิมที่ยังมีความแบบอร่อยพิถีพิถันอยู่นะก็อยากให้ลองมานะที่นี่มิกิคิดว่าน่าจะได้แบบความอร่อยแล้วก็ได้ความเหมือนเราย้อนยุคไปด้วย อีกอย่างหนึ่งถ้าใครมีแบบประมาณป๊าป๊าหม่าม้าที่อายุแบบประมาณ60ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
50
50ขึ้นเหรอ50ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาม่าอย่างเงี้ยพาเขามากินที่เนี่ยน่าจะดีเหมือนกันนะจะได้แบบรสชาติเก่าๆหรือว่าบรรยากาศเก่าๆก็ที่นี่อยู่ที่ The Sense ปิ่นเกล้านะคะ ที่นี่มีที่จอดรถด้วยนะ คือเราจอดรถข้างใต้ดินขึ้นมาเสร็จแล้วก็เดินขึ้นมาปุ๊บตรงบันไดเนี่ยด้านหลังก็จะเป็น Sky High เลย